เรื่องของปัญญาประดิษฐ์กันบ้างนะคะ อนุกมธ.ปัญญาประดิษฐ์เสนอรัฐบาลแล้วก็อปท.นะคะให้ใช้ เอ ไอ ในการจัดการภัยพิบัติเพื่อความแม่นยำแล้วก็ลดความสูญเสียทั้งชีวิตและมูลค่าทางเศรษฐกิจค่ะ นายประสิทธิ์ปัทมพดุงศักดิ์พรรคประชาชนในฐานะประธานอนุกรรมาธิการศึกษาแนวทางการสร้างอุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจในกมธ.พัฒนาเศรษฐกิจแถลงบอกว่าขอเสนอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปท.และรัฐบาลนำ เอ ไอ มาใช้ป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมรวมทั้ง เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในองค์กรและพัฒนาเศรษฐกิจหลังจากที่เชิญหลายหน่วยงานนะคะในส่วนของภาครัฐแล้วก็เอกชนสองบริษัทที่ติดตั้งระบบ เอ ไอ มาชี้แจงความสำเร็จปัญหาและอุปสรรคโดยเฉพาะระบบการบริหารจัดการภัยพิบัติที่เพิ่งจะเกิดขึ้นที่ภาคเหนือและภาคใต้คณะอนุกรรมาธิการเนี่ยเขาก็เล็งเห็นความสำคัญของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะคะ ซึ่งต่างประเทศเนี่ยมีการนำมาใช้พัฒนาเป็นเมืองสมาร์ทซิตี้ที่ช่วยอำนวยความสะดวกสบายในการให้บริการกับประชาชนการป้องกันอาชญากรการป้องกันน้ำท่วมการบริหารจัดการการจราจรการให้บริการของรถโดยสารสาธารณะเป็นต้นซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็มีหลายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่นำ เอ ไอ มาใช้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกทมที่มีการใช้ เอ ไอ กับระบบ ทรัฟฟี่ฟองดูนะคะระบบวัดระดับน้ำระบบการตรวจจับรถที่ทำผิดกฎหมายระบบการสอนภาษาให้นักเรียนส่วนเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยก็มีการใช้ เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้เป็นเมืองอัจฉริยะ นายประเสริฐย้ำบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเจอปัญหาน้ำท่วมทั้งภาคเหนือภาคใต้แล้วก็เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจหลายหมื่นล้านซึ่งตอนนี้เทศบาลนครยะลาเขาก็ติดตั้ง เอ ไอ บริหารจัดการน้ำท่วมมาหนึ่งปีแล้วเพื่อเก็บข้อมูลใช้ประกอบการตัดสินใจนะคะทำให้เทศบาลมีข้อมูลน้ำท่วมผู้ป่วยติดเตียงมีการติดตั้งเครื่องมือวัดระดับน้ำในเทศบาลรอบนอกเพื่อให้ทราบระดับน้ำแบบเรียลไทม์ว่าน้ำเนี่ยถึงระดับไหนแล้วก็จะไปไหนมีระบบจำลองนะคะ simulation ว่าหากเบี่ยงทางน้ำแบบนี้น้ำมันจะไปตรงไหนแล้วก็จะมีข้อมูลตัดสินใจว่าจะใช้เรือกี่ลำในการเข้าไปช่วยในแต่ละพื้นที่อย่างไรประธานชุมชนรู้ว่าน้ำเนี่ยมันจะสูงขนาดไหนก็ควรแจ้งเตือนภัยเมื่อไหร่นะคะควรประกาศอพยพเมื่อไหร่ระบบบริหารยิ่งใช้นานเนี่ยยิ่งมีข้อมูลมากขึ้นและวิเคราะห์ได้แม่นยำมากขึ้นด้วย นอกจากนี้การเชิญองค์การบริหารส่วนจังหวัดในเขตปริมณฑลทั้งสามจังหวัดมาเพื่อประชุมหารือแนวทางความเป็นไปได้ในการนำ เอ ไอ มาช่วยในด้านอื่นๆด้วยเพื่อให้บริการประชาชนเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานลดรายจ่ายเพิ่มรายได้แล้วก็การสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้ประชาชนข้อมูลการใช้จ่ายในพื้นที่เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยตัดสินใจ ซึ่งพบปัญหาก็คือเทคโนโลยี เอ ไอ เป็นเรื่องใหม่แต่ว่างบลงทุนสูงทำให้ไม่แน่ใจว่าจะสามารถนำมาใช้งานได้จริงและคุ้มค่าหรือไม่ อนุกมธ.จึงมีข้อเสนอให้จังหวัดที่มีภัยพิบัตินะเช่นน้ำท่วมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บอกว่าอบจ.เนี่ยควรจะนำ เอ ไอ มาใช้ในการจัดการภัยพิบัติเพื่อลดความสูญเสียทั้งชีวิตและมูลค่าทางเศรษฐกิจทั้งนี้ก่อนการจะซื้อนะระบบต่างๆเนี่ยก็ควรให้เอกชนนำระบบมาให้ทดลองใช้ซะก่อนว่ามันใช้งานได้จริงก่อนที่จะตัดสินใจนำมาใช้งานจริงซึ่งเป็นแนวทางที่กรุงเทพใช้อยู่ขณะที่อปท.ใดที่นำ เอ ไอ มาใช้แล้วประสบความสำเร็จควรนำข้อมูลมาแบ่งปันเพื่อให้องค์กรอื่นๆนั้นนำไปใช้ได้โดยไม่ต้องลองผิดลองถูกบางระบบซื้อแล้วสามารถใช้กับหลายหน่วยงานได้ควรร่วมกันซื้อนะไม่ซื้อแยกส่วนภาครัฐที่ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะในส่วนของข้อมูลดิจิทัลทุกภาคส่วนนั้นให้บริษัท เอ ไอ นำข้อมูลไปพัฒนาได้และขอให้ทุกอปท.นั้นมีการบูรณาการข้อมูลร่วมกันและเก็บข้อมูลเป็นส่วนกลางเพื่อประโยชน์ในการนำไปใช้